ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินครูและบุคลากรทางการศึกษาให้มีวิทยฐานะชำนาญการพิเศษ ประวัติและผลงานของผู้ขอรับการประเมินเพื่อเลื่อนวิทยฐานะชำนาญการพิเศษ นางสาวกาหลง นาคดี เกิดเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ภูมิลำเนา จังหวัดกำแพงเพชร ประวัติการศึกษา จบการศึกษาระดับชั้นปริญญาตรี ครุศาสตร์บัณฑิต คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ สาขาวิชาภาษาอังกฤษ จากสถาบันการศึกษา สถาบันราชภัฏกำแพงเพชร จังหวัดกำแพงเพชร จบการศึกษาระดับชั้นประกาศนียบัตรบัณฑิต สาขาวิชาการบริหารการศึกษา จากสถาบันการศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชร จังหวัดกำแพงเพชร จบการศึกษาระดับชั้นปริญญาโท ครุศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาการบริหารการศึกษา จากสถาบันการศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชร จังหวัดกำแพงเพชร ประวัติการรับราชการ รับราชการเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ตำแหน่งครูผู้ช่วย ณ โรงเรียนบ้านห้วยเปล้า ตำบลระบำ อำเภอลานสัก จังหวัดอุทัยธานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาอุทัยธานี จังหวัดอุทัยธานี ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ย้ายมาดำรงตำแหน่งครู คศหนึ่ง โรงเรียนบ้านแปลงสี่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษากำแพงเพชรเขตสอง ปัจจุบัน ดำรงตำแหน่งครูระดับคศสอง ณ โรงเรียนบ้านช้างครับ ตำบลวังไทร อำเภอคลองขุง จังหวัดกำแพงเพชร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษากำแพงเพชรเขตสอง อายุราชการ สิบเอ็ด ปี สิบเอ็ด เดือน การประเมินด้านที่หนึ่ง ด้านวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ หนึ่ง การมีวินัย คุณครูกาหลง นาคดี เป็นผู้ประพฤติปฏิบัติตนเหมาะสม ถูกต้องตามระเบียบวินัยของทางราชการ ทั้งในด้านการแต่งกายที่เหมาะสม มีความซื่อสัตย์สุจริตในวิชาชีพ มีความตรงต่อเวลา อุทิศ และเสียสละเวลาให้กับทางราชการ และผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง ยึดมั่นในคุณธรรม จริยธรรม มีความซื่อสัตย์สุจริต มีน้ำใจ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อเพื่อนร่วมงาน นักเรียน และชุมชน สอง การประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี มีความอุตสาหะ ขยัน อดทน มุ่งมั่นและรับผิดชอบต่องานสอนอย่างเต็มความสามารถ ประพฤติปฏิบัติตนอยู่ในหลักของพระพุทธศาสนา เข้าร่วมกิจกรรมวันสำคัญต่างๆ ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีต่อเพื่อนร่วมงาน และนักเรียน ยึดมั่นในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข โดยการไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งต่างๆ วางตัวเป็นกลางทางการเมือง มีส่วนร่วมในกิจกรรมของโรงเรียน ชุมชน ในการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยและสิ่งแวดล้อม เช่น ร่วมประเพณีแห่เทียนจำนำพรรษา วันแม่แห่งชาติ วันพ่อ และปลูกป่าเป็นต้น สาม การดำรงชีวิตอย่างเหมาะสม เป็นผู้ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีในการใช้ชีวิตอย่างพอเพียง ไม่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเกินจำเป็น ปฏิบัติตนอยู่ในศีลธรรมอันดี เหมาะสมทั้งกาย วาจา ใจ ละเว้นอบายมุขและสิ่งเสพติด ประพฤติตนเหมาะสมกับการเป็นครู เป็นแบบอย่างที่ดีแก่เพื่อนร่วมงานและนักเรียนเสมอมา สี่ ความรักและความศรัทธาในวิชาชีพ ปฏิบัติตนและร่วมกิจกรรมทางวิชาการในสาขาวิชาที่เกี่ยวข้องอย่างต่อเนื่อง เป็นสมาชิกที่ดีขององค์กรวิชาชีพต่างๆ เพื่อพัฒนาวิชาชีพครูให้มีเกียรติ เจริญก้าวหน้า รวมทั้งส่งเสริมให้นักเรียนได้มีโอกาสในการเข้าร่วมการแข่งขันกิจกรรมต่างๆอยู่เสมอ เช่น การแข่งขันกีฬาระดับกลุ่มโรงเรียน เข้าร่วมการแข่งขันกิจกรรมทักษะวิชาการระดับกลุ่มโรงเรียนวังไทร และการแข่งขันศิลปหัตถกรรมระดับเขตพื้นที่การศึกษา ริเริ่มสร้างสรรค์ความรู้ใหม่ๆ มาใช้พัฒนาในวิชาชีพอยู่เสมอ เช่น การสร้างนวัตกรรมแบบฝึกทักษะการอ่านคำศัพท์ ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ ภาษาอังกฤษ จำนวนหกเล่ม เป็นต้น ห้า ความรับผิดชอบในวิชาชีพ เป็นผู้ตั้งใจปฏิบัติหน้าที่การสอนอย่างเต็มความสามารถ เต็มเวลา ให้ความรัก ความเมตตากรุณาต่อนักเรียน เอาใจใส่ ช่วยเหลืออย่างเต็มใจ มีการศึกษาค้นคว้า ริเริ่มสร้างสรรค์ความรู้ใหม่ๆ นวัตกรรมในการพัฒนางาน ในหน้าที่ รวมทั้งการมีจิตอาสา จิตสาธารณะ และมุ่งประโยชน์ต่อส่วนรวม การประเมินด้านที่สอง ด้านความรู้ความสามารถ หนึ่ง การเป็นผู้มีความสามารถในการจัดการเรียนการสอน เป็นผู้มีความสามารถในการจัดหลักสูตรอย่างเป็นระบบ โดยมีการวิเคราะห์หลักสูตร เพื่อนำไปใช้ในการจัดทำแผนการเรียนการสอน ออกแบบจัดทำและจัดหาหนังสือการเรียนการสอน ที่สอดคล้องกับการบูรณาการการเรียนรู้ ตามหลักวิชาการ และรวบรวมผลงานในแฟ้มสะสมผลงานคัดสรรต่างๆอย่างเป็นระบบ สอง การพัฒนาตนเองเพื่อเพิ่มพูนความรู้และทักษะในสาขาหรือกลุ่มสาระที่รับผิดชอบ หรือในงานที่รับผิดชอบ คุณครูกาหลงนาคดีได้พัฒนาตนเองโดยการศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม ทำให้เกิดความรู้และทักษะที่เพิ่มขึ้น เพื่อนำความรู้ ความสามารถมาพัฒนาทั้งต่อตนเอง ต่อผู้เรียนและผู้อื่น ดังนี้ หนึ่ง อบรม ยู ที คิว ห้าห้าสามศูนย์หนึ่ง จิตวิญญาณความเป็นครู สอง อบรม ซี อี เอฟ อาร์ ภาษาอังกฤษระยะที่หนึ่ง สาม การประชุมเชิงปฏิบัติการ ใช้สื่อสารการเรียนการสอนภาษาอังกฤษเพื่ออาชีพ สี่ การอบรมโครงการจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาทักษะสำหรับผู้เรียนสู่ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เพื่อพัฒนาบุคคลทางการศึกษา ห้า อบรมโครงการครูผู้สอนภาษาอังกฤษและพัฒนาเชิงปฏิบัติการ Activity Based Learning เพื่อเตรียมพร้อมเข้าสู่ประชาคมอาเซียน หก การพัฒนาครูสู่มืออาชีพในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เป็นต้น การประเมินด้านที่สาม ด้านผลการปฏิบัติงาน หนึ่ง ผลการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน จัดกิจกรรมการเรียนการสอน ทำให้ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น ส่งผลให้การประเมินทดสอบวิชาภาษาอังกฤษของชั้นประถมศึกษาปีที่สามในปัจจุบัน สูงกว่าปีที่ผ่านมา ส่งเสริมให้นักเรียนมีการพัฒนาทางด้านสุขภาพร่างกาย สติปัญญา อารมณ์ สังคม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ที่ดี หน้าที่ด้านการสอน หนึ่ง การปฏิบัติการสอน ชั้น ระดับ กลุ่มสาระการเรียนรู้ สาขาหรือรายวิชาต่างที่สอน ครูที่ปรึกษาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ปฏิบัติการสอนประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ดังนี้ วิชาภาษาอังกฤษ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก จำนวน สิบหก คาบ วิชาภาษาต่างประเทศ ภาษาอังกฤษเพิ่มเติม ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง จำนวน หนึ่ง คาบ วิชาประวัติศาสตร์ ชั้นระดับประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง จำนวน สอง คาบ และปฏิบัติการสอนนักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ดังนี้ วิชาอาเซียนศึกษาจำนวน หนึ่ง คาบ วิชาหน้าที่พลเมืองจำนวน หนึ่ง คาบ วิชาสังคมศึกษาจำนวน สอง คาบ วิชาการงานอาชีพและเทคโนโลยีจำนวน หนึ่ง คาบ กิจกรรมลูกเสือสำรองจำนวน หนึ่ง คาบ กิจกรรมแนะแนวจำนวน หนึ่ง คาบ กิจกรรมชุมนุมโคเช กระดาษสวยด้วยมือเรา ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม จำนวน หนึ่ง คาบ กิจกรรมอบรมสุดสัปดาห์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก จำนวน หนึ่ง คาบ รวมทั้งสิ้น สามสิบ คาบต่อสัปดาห์ ปฏิบัติการสอนประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ดังนี้ วิชาภาษาอังกฤษระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก จำนวน สิบหก คาบ วิชาภาษาต่างประเทศภาษาอังกฤษเพิ่มเติม ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง จำนวน หนึ่ง คาบ และปฏิบัติการสอนนักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ดังนี้ วิชาคณิตศาสตร์จำนวน ห้า คาบ วิชาประวัติศาสตร์จำนวน หนึ่ง คาบ วิชาหน้าที่พลเมืองจำนวน หนึ่ง คาบ กิจกรรมลูกเสือสำรองจำนวน หนึ่ง คาบ กิจกรรมแนะแนวจำนวน หนึ่ง คาบ กิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้จำนวน หนึ่ง คาบ กิจกรรมชุมนุมคอสเวิร์ดระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม จำนวน หนึ่ง คาบ กิจกรรมอบรมสุดสัปดาห์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก จำนวน หนึ่ง คาบ รวมทั้งสิ้น สามสิบสอง คาบต่อสัปดาห์ สอง ปฏิบัติหน้าที่ครูที่ปรึกษา ครูประจำชั้น ครูประจำกลุ่ม ปฏิบัติหน้าที่ครูที่ปรึกษาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ครูประจำกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ ภาษาอังกฤษ สอง กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนที่รับผิดชอบ กิจกรรมชุมนุมคอสเวิร์ด กิจกรรมแนะแนวชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ลูกเสือสำรอง ชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม จากผลงานที่ปรากฏข้างต้น จะเห็นได้ว่า คุณครูกาหลงนาคดี เป็นผู้ที่สมดังได้ชื่อว่าเป็นครู ด้วยจิตวิญญาณ และปณิธานอันแรงกล้า ที่จะพัฒนาผู้เรียนให้มีศักยภาพสูงสุด เป็นคนดี คนเก่ง เพื่อความเจริญก้าวหน้าของชาติสืบไป สุดท้ายนี้ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการ คณะครูทุกท่าน และนักเรียนทุกคนที่ได้ส่งเสริมและช่วยเหลือในการทำงานตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา และขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการทุกท่าน ที่ได้ให้เกียรติมาประเมินครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้มีวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษไว้ณโอกาสนี้ ขอบคุณค่ะ